สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆอีกแล้วนะครับผม อยู่ด้วยกันในช่อง AiTOM Chanel วันนี้จะ มาสอนเพื่อนๆลง mod เหมือนเดิม เป็น mod รถทหาร Army นะใครชอบแนวทหารครับ เป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดสี่สี่ น่าจะเล่น หนึ่งจุดสี่ห้า ได้นะครับ เพราะว่า เกมเครื่องผมก็เป็น หนึ่งจุดสี่ห้า เหมือนกันเล่นได้ ลองลงแล้วนะครับ ก็จะมาสอนวิธีดาวน์โหลด mod รถทหาร Army อ่า Army AZ สี่สามหนึ่งศูนย์หนึ่ง Army ETS สอง เวอร์ชัน หนึ่งจุดสี่สี่ บวก ดาวน์โหลดตรงไหนนะครับ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเหมือนเดิม เข้าไปลิงก์หน้าดาวน์โหลดเลย อ่า มาสอนดาวน์โหลดก่อนนะ คนไหนที่อยากดาวน์โหลด ครับ วิธีดาวน์โหลดก็ทำตาม เหมือนเดิมนะครับผม กดเข้ามาตรงดาวน์โหลดหนึ่งครั้ง สำหรับคนที่มี Internet Download Manager Create Download Link คลิกมา หนึ่งครั้งแล้วก็รอ ห้า วิ ก็กดดาวน์โหลดลิงก์ is ready อีกนะครับ รอนะครับ มันกำลัง refresh หน้าดาวน์โหลดอยู่ ไฟล์ก็จะมีแค่ สองร้อยสิบเก้า เมกนะครับผม กด Start Download เลยนะ คนไหนที่มี Internet Download Manager ก็จะขึ้นนะฮะ ตัว Download File Info ตัวนี้ก็จะขึ้นมา แล้วเราก็กด Start Download นะ เลือกไฟล์ดาวน์โหลดให้ไปอยู่ได้ไหนก็หาให้เจอนะครับผม อันนี้ของเราดาวน์โหลดเรียบร้อย ก็กดออกไปเลยนะครับ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไฟล์ดาวน์โหลดไว้ให้ใต้คลิปเช่นเดิม เช่นเคยนะครับผม วิธีแตกไฟล์ <coughs> วิธีแตกไฟล์ก็ เหมือนเดิม อของเราเอาไฟล์ไว้ที่ได้ดี นะครับ เกมเยอะเหลือเกินนะ อันนี้ ลบออกซะก่อน แตกไฟล์ไปแล้ว แตกใหม่นะฮะ เป็นไฟล์ตัวนี้ WinRAR นะครับ คลิกขวาที่ไฟล์มาที่ extract to Army AZ กดคลิกซ้ายเข้าไปหนึ่งครั้ง ไฟล์นี้ไม่มีรหัสนะครับ ไม่มี password เป็นไฟล์ฟรีเล่นฟรี เราก็จะได้โฟลเดอร์ไฟล์มาหนึ่งตัวนะฮะ สองร้อยยี่สิบห้า เมกตัวนี้ ดับเบิลคลิกเข้าไป ก็จะเห็นอยู่สามไฟล์ มีแค่นี้นะครับ เป็นไฟล์รูปแล้วก็ เป็นไฟล์ เอส ซี เอส นะ เป็นไฟล์รถโดยตรง วิธีลง mod ใน ไฟล์เกมลงยังไง กดเข้ามาที่ Document ลูกศรตัวนี้ เหมือนเดิม มาที่ Document แล้วก็หาไฟล์เกม Euro Truck Simulator นะครับ หาไฟล์เกม Euro Truck แล้วก็กดเข้ามานะกดลูกศรย่อยมาแล้วก็จะเห็นคำว่า mod ให้ คลิกซ้ายคลิกซ้ายลากเมาส์ แล้วก็ลากทั้งสามไฟล์นี้ลงมาที่ mod ตัวเกมนะครับ ย้ำว่าให้ลากมาทั้งหมดเลยนะครับผมลงมาที่ mod ตัวเกมแล้วก็วางลงนะอันนี้คือ mod ที่เราลงไว้นะครับผมโอเคตามนี้ อ่าอันนี้คือวิธีแตกไฟล์เดี๋ยวเราจะลบตัวนี้ทิ้ง อ่าคือเราลงเรียบร้อยแล้วนะครับ ลบทิ้งให้มันเหลือแต่ไฟล์ในตัวเกมก็พอไฟล์ ที่เราแตกแล้วเราก็ลบทิ้งไปเลยอ่าเพื่อไม่ให้ ลกอ่าเพื่อไม่ให้ลกได้นะครับ ได้ข้อมูลมันน้อย ทีนี้มาเข้าตัวเกม อ่าเข้าตัวเกมเลย เราก็ต้องไปลง mod ในตัวเกมอีกนะครับผม หลังจากที่ ลงใน ไฟล์ document เรียบร้อย ลงไฟล์เกมใน document ก่อนนะครับแล้วก็มาลงไฟล์เกม มาลงไฟล์ในตัวเกม ลง mod ในตัวเกมเออเริ่มรวนเริ่มรวน มันก็จะเข้ามาหน้าเกม ยังไม่ต้องกดเข้านะครับ คนไหนที่ คิดว่าลงไฟล์ใน Document แล้วจะเล่นได้เลยยังเล่นไม่ได้นะครับ mod ยังไม่เข้า ต้องมา เข้าคำว่าตัว mod ก่อน Mod Manager ตัวนี้กดเข้าไป พอกดเข้ามาเสร็จรอสักครู่นะครับคอมคนไหนเร็วก็จะขึ้นมาเร็วหน่อย อรอก่อนนะครับ จะสอนไปเร็วๆนะ mod ก็จะมีสองตัวนะครับสองตัวนี้อ่าเป็น mod รถแล้วก็อันนี้น่าจะเป็น อ่า ตัวแต่งในโรงรถนะครับ สักเพิ่มมาสักนิดนึงหรือเป็นเทรลเลอร์หรือเปล่าไม่รู้นะ โอ้ ตัวนี้น่าจะเป็นเทรลเลอร์นะครับ อ่ามันเขียนว่าเทรลเลอร์อันนี้ก็คือตัวรถ เดี๋ยวจะไป ดูเทรลเลอร์มันก่อน อ่าผมยังไม่เห็นตัวเทรลเลอร์เดี๋ยวจะไปสอนวิธีใส่เทรลเลอร์ตัวนี้ด้วย นะครับผม วิธีลงก็กด คลิก อ่า mod รถหนึ่งครั้งมันมีสองไฟล์ลงทั้งสอง กดหนึ่งครั้งแล้วก็มากดลูกศรตัวนี้เพื่อให้ mod ฝั่งนี้มาลงอีกฝั่งนี้นะครับ ไม่งงเนาะ กดอีกไฟล์หนึ่งคลิกลูกศรนี้นะครับ ให้ mod มาลงฝั่งนี้เพื่อให้ mod ที่เราลงให้มัน Active mod ทั้งหมดนะ พอลงฝั่งนี้เสร็จแล้วก็มากด Confirm Change ด้วยนะครับ เพื่อให้การลง mod เสร็จสมบูรณ์นะ อันนี้มันให้ เทรลเลอร์รถทหารมาด้วยเดี๋ยวเราไปดูกัน นะเพราะว่า ผมยังไม่เห็นเลยเมื่อกี้นี้ยังไม่เข้าไปดู mod เข้าไปดูแป๊บหนึ่ง อ่า trailer จะยาวไหม เดี๋ยวเข้าไปดู trailer ก่อน รอครับรอ คอมช้าหน่อย มีเงินก็คงได้อัพใหม่นะคอมนะ อ่า เดี๋ยวจะเล่นเกมภาพสวยๆ เกมแรงๆไว้ให้เพื่อนๆดูต่อๆไปนะครับ แต่ละคลิปแต่ละคลิป ถ้ามีงบก็จะจัดคอมตามงบนะครับผม ภาพก็จะสวยขึ้นแต่ละเกมเนาะ พยายามจะลงเกมที่เป็นภาพสวยๆ ภาพชัดๆนะครับ เพื่อนๆจะได้ดูแบบสบายตา มาดู trailer ก่อนนะ อ่า trailer เมื่อกี้เราซื้อรถ อ่า วิธีการซื้อรถก็เข้ามาตัวนี้ Truck อ่า Truck Dealer หรือเปล่านะครับ อ่านผิดอ่านถูกขออภัย เข้ามาที่ Access Mod Dealer นะฮะ ตัวนี้นะ มันก็จะขึ้นมาแล้วนะครับผม กดคลิกหนึ่งครั้งแล้วก็ซื้อตัวนี้ไปเลย แล้วค่อยมาแต่งกันใหม่ อันนี้ผมซื้อไปแล้วเนาะ นี่เห็นไหม ตอนนี้ <coughs> มันบอกว่ามันมี trailer มาให้ด้วย กดเข้าตัวนี้นะครับ trailer trailer มาดูกันว่ามันจะมี trailer อ่าของทหารไหม โอ้ มันเข้ามาแล้ว เพื่อนๆ trailer ก็เข้านะครับ Dolly Full Trailer นะ Dolly Full Trailer แล้วจะใส่ trailer ยังไงให้มันใส่ได้นะ เรามี trailer เราก็ต้องใส่ trailer กดกดซื้อ trailer ไป โอเค เอาให้มันอยู่บ้านหลังนี้ ให้มันอยู่ในบริษัทแรก หลังแรกก็พอ ตอนนี้เรามีสองบริษัท ให้มันอยู่บริษัทแรกก็ได้ บริษัทสองก็ได้ แล้วก็คลิกโอเค กดเจ็ดนะครับ ซื้อ trailer แต่มันยังไม่ใส่ให้นะ ไม่ใช่ว่าเราซื้อแล้ว เราซื้อกดซื้อ trailer ปุ๊บ แล้วมันจะใส่ trailer ไม่ใช่นะครับ ทุกคนต้องมาเข้าตัวนี้ก่อน Trailer Manager อ่า เดี๋ยวจะพาใส่ trailer ก่อน เมื่อกี้เราเอา trailer ไว้บ้านหลังนี้ อ่า บริษัทนี้ อ่านี่ไง นี่ไงนะ บริษัทนี้ผมซื้อ trailer ไว้สองอัน เพิ่มขึ้นมาก็จะเป็น อ่า นี่ Dolly Full Trailer นะครับ เป็น trailer ทหารตัวนี้ วิธีใส่ทำยังไง พอเราคลิกหาเจอแล้วปุ๊บ แล้วก็มากดตัวนี้ กดตัว use นะครับ use อ่า ภาษาอังกฤษ use คลิกซ้ายเข้าไป yes โอเค ทีนี้เรามากด config ดูก่อน อ๋อ มันยังไม่ให้ตกแต่งนะครับ มันน่าจะให้ขี่ไปศูนย์เนาะ เข้าไปแต่งทีหลังนะครับ ใส่เทรลเลอร์เรียบร้อยแล้ว นี่เห็นไหม รูปการใส่เทรลเลอร์แล้วก็จะ ขึ้นมาเป็นประมาณนี้เลย เดี๋ยววิ่งให้ดูก่อนฮะ เดี๋ยวจะหาว่าคิจุนะครับ อ่า วิ่งให้ดูก่อน โอ้โห มีรถทหารด้วยนะ วิ่งให้ดูก่อนสักแป๊บหนึ่ง เพราะว่าเราลงมอดทหารนะครับ มันก็ไม่ เลยมีรถทหาร รถถังเยอะแยะ โอเค เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเพื่อนๆ เดี๋ยวมา โอเค โอเค มาแล้ว มาแล้ว เมื่อกี้สั่งข้าวอยู่นะครับ สั่งข้าวอยู่ มาดูว่า เทรลเลอร์ของเรามันได้ใส่ไหม มาดูก่อน โอ้ย ใส่หรือเปล่า เทรลเลอร์ ยังไม่ได้ใส่นะครับ เราต้อง วิ่งไปที่บริษัท เพื่อที่จะไปใส่เทรลเลอร์ซะก่อน เฮ้ย ใจเย็น ใจเย็น แกนะ ใจเย็น ใจเย็น ไปใส่เทรลเลอร์ก่อน ถอยหลังเข้าไป วิธีใส่เทรลเลอร์ นะครับ ไม่ใช่ว่าจะซื้อแล้วจะใส่เลยนะครับผม อ่าถอยหลังให้มันตรง อ่าถอยให้มันตรง ถอยให้มันตรง เอ๊ะใส่เทรลเลอร์วิ่งให้ดูนะ มันมี mod เทรลเลอร์มาแล้วก็ต้องใส่เอากดตัว T นะครับ กดใส่ ใส่เทรลเลอร์เรียบร้อย เห็นไหมเพื่อนๆแจ๋วยังแจ๋ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใจเย็นใจเย็นไอ้หนู ใจเย็นใจให้ไปก่อนดิ จะรีบไปไหนอ่ะ โอ้โห นี่ครับนี่ครับ บอกตรงครับ ขาโหดครับ อ่ารถก็เล่นได้เทรลเลอร์ก็ใส่ได้นะครับ มันให้มาสองอันเลยเนาะแจ๋ว ขอถ่ายรูปหน่อยเถอะ <laughs> โอเค ขอสักภาพขอสักภาพ อ่าโอเค ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้เนาะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ใต้คลิปทำตามวิธีขั้นตอนแล้วจะเล่นได้นะครับคันนี้ อ่าไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ